JAZZ GK เทาแลมโบ ของหายากกับค่างวด 7,000 ตลอดสัญญา ไปเบิ่งครับนะตัวนี้เป็น All New Honda Jazz GK สีเทาแลมโบ สีหายาก รุ่นฮิตยอดนิยมมาพร้อมกับล้อแม็ก CE 28นะรถกระเท่าแม็กกระเท่านะตัวนี้เป็นตัวรองท็อปครับ 1.5 V นะ V Plus นะตัวรองท็อป
ใช่ครับ
นะพร้อมกับท่อซิ่งพร้อม
ไป
ไว้ไหน
รถกระเท่าคนกระเท่าล้อกระเท่าคนละเท่าวะครับ
คนนี่ขาวบริสุทธิ์ผุดพอง
โอ้
นะเป็นคนจิตใจดีขาวบริสุทธิ์ผุดพองแต่ถ้าคนเจอคนเทามาเทากลับ
อันนี้ไหม โอ้โห
<laughs> โอเคไหม
โอเคครับ
มันอยู่ที่ใครจะเข้าหาเรา ถ้าคุณเข้าหาผมแบบเทาๆผมก็จะ เข้าหาคุณแบบเทาๆ
ครับ
แต่คุณเข้าหาผมด้วยความบริสุทธิ์ผุดพอง ใจขาวสะอาดบริสุทธิ์ผุดพอง ผมก็ให้ตรงนั้นกลับคุณ
อือหือ
กลับคืนกับความขาวบริสุทธิ์ผุดพอง โอเคปะ
โอเคครับไอ้
มามันขึ้นอยู่กับผู้ที่เข้าหาเฮา นะคุณให้มา100ผมก็ให้เกิน100คุณให้ไม่เต็ม100ผมก็ให้เท่าที่คุณให้ผมมา
ครับ
โอเคปะ แจ๊ไหนเดี๋ยว อยู่นี่นะมั้ง
กุญแจอยู่พุ่นครับไอ้
<laughs>
ไอ้ว่างกุญแจทิ้งเป็นขนมเลยครับไอ้
รอจากข่าวรอสักครู่
ตัวนี้ตัวร่องท็อปเป็นบอครับไอ้
ว่า
ตัวนี้เป็นตัวร่องท็อปเป็นบอ
ลองท็อปครับ
ถ้าตัวท็อปจะเป็นไงครับ
จะมีพวงมาลัย multifunction ล็อกความเร็ว7 speed มันจะปรับเกียร์ได้ตรงนี้
อ๋อ
โอ้ท่อซิ่งเสียงหวาน เลขไมล์100,000 กิโลเมตรครับ
ครับ
บ่หลายบ่หลายกำลังดี
พอดีพอดีเนาะ
ปุ่ม push start พวงมาลัย multi แต่ว่าไม่มีเขาเรียกว่า
Paddle shift
ไอ shift นะ
Paddle shift
Lady shift โบเมนเลดี้กาก้านะ
เท อ่า
ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนรถเดิมบางเดิมมือเดียวป้ายแดง
ไอ้หูจักเลยดีกากาอยู่บ่
รู้ดิ รู้ยันลิคโดกาก้าโดน
ผู้ใดอีกลีกโดกากา
ฮะ
ผู้ใด
นักฟุตบอล
โอ้
อันนี้ตัวปิดน้ำฝน มันกระเด็นออกเดี๋ยวหามาใส่ให้ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
เอาถุงยางมาฮัดเอาไว้
อืม
นะ เดิมหมดครับฝากระโปรงไม่เคยถอด มอกอยู่ครบเครื่อง 1,500 โคตรนิ่ม งวด 7,000 ตลอดสัญญา ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวนะต่างจังหวัดซื้อได้เหนืออีสานกลางใต้บริการเฮ็ดสัญญาฮอดเฮือนส่งรถฟรีฮอดซ่านนะ ไปเบิดนะทุกอาชีพมาหาไอเสมเลย เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับ6ล้อขับ10ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพฟรีดาวน์บัตรประชาชนไปเดียวไอเสมรถซิ่งจัดให้สนใจ JAZZ GK กันนี่ทัก inbox เข้ามาหาไอเสมไอเสมจัดให้เป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงาน พิมพ์คำว่า
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด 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 ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว